วันนี้เรามาโชว์ผลงานกันอีก ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นผลงานจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะเกษตรนะครับกับ NAcDrone ที่ผ่านมานะครับเรามีการพัฒนาความร่วมมือโดรนทางการเกษตรกันแต่พอถึงวันนี้แล้วนะครับเราพยายามที่จะดูว่า service จากโดรนเนี่ยมันจะออกมาหลากหลายรูปแบบได้ขนาดไหนนะฮะ วันนี้เรามาทดสอบนะครับภายใต้โครงการวิจัยโดรนขนส่งกาแฟตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาตินะครับของคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะมันเป็นการบริการครบวงจรในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตอนนี้เรามาดูกันว่าที่เราจะพัฒนาต่อนะครับในส่วนของการที่เราจะใช้โดรนมาเพื่อ service จากจุดสู่จุดนะครับร้านกาแฟนะครับจากร้านกาแฟนี่สร้างมิตินะครับสร้างความ หลากหลายนะครับรวมถึงความตื่นเต้นในการให้บริการกับลูกค้านะครับก็เป็นที่มาของโครงการโดรนนะครับที่เราจะมาใช้ service ในด้านธุรกิจของกาแฟครับ